สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการ ยี่สิบเอ็ด Shotgun ข่าวสั้น แปด นาที ตูม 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 นี่ สาม ตูมเลยนะครับทุกคน <laughs> ก็มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับประจำวันที่ สามสิบ เดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่มีข่าวข่าวที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบรายการนี้ก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับผมก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนนะขอบคุณนะครับ โอเค มาเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็ในช่วงเมื่อคืนนี้นะฮะประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มนะครับผมดิวมหากาพย์อีกหนึ่งดิวก็ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเมสันเมาส์นั่นเองนะครับผมโอ้โห ก็หลังจากมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมาอย่างยาวนานนะครับผมว่าเฮ้ยอยากได้แล้วก็ยื่นไปเท่านั้นเท่านี้แล้วก็ปฏิเสธกันไปมาหลายรอบจนเมื่อคืนสุดท้ายก็หาตรงกลางกันเจอจนได้นะครับผมก็โรมาโน่ก็คือ here we go แล้วเรียบร้อยนะครับผมกับเมสันเมาส์นะฮะโดย ค่าตัวของเมสันเมาส์เนี่ยทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับหกสิบ ล้านปอนด์เลยนะครับแต่ว่าจะแบ่งเป็นเงินต้นเนี่ยห้าสิบห้า ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ออปชั่นเสริมอีก ห้า ล้านปอนด์นะครับผมโดยเมสันเมาส์นะก็จะเป็นนักเตะใหม่ของแมนยูแน่นอนแล้วแหละนะครับก็เหลือเพียงแค่เรื่องของการตรวจสัญญาเอ่อตรวจร่างกายกันเล็กน้อยนิดหน่อยเองนะครับซึ่งก็ไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมเมสันเมาส์ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นดีลที่ดีมากๆของแมนยูอีกหนึ่งดีลแน่นอนนะครับเมสันเมาส์ก็จบมหากาพย์สักทีนะทุกคนนะเออนะครับ ไปกันที่ข่าวต่อไปนะครับผมนี่มาทางอาร์เซนอลบ้างนะครับโอ้โหดูเดือดมากครับปืนใหญ่ของเรานะฮะหลังจากเปิดตัวไคฮาแวร์ตไปแล้วนะครับเดแคลนไรซ์ก็น่าจะจบแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคนสุดท้ายก็มาแล้วนะครับจูเลียนทิมเบอร์นะคริสวิตลี่นะครับผมโรมาโน่นะฮะบอกไปในทิศทางเดียวกันแล้วว่าตอนนี้นะครับข้อเสนอเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมโดยค่าตัวทั้งหมดนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์แหละก็เหลือเพียงแค่ไปคุยกันอีกนิดหน่อยว่าในเรื่องของโครงสร้างการจ่ายนะครับผมว่าจะจ่ายยังไงจะผ่อนเท่าไหร่จะออปชั่นเท่าไหร่แต่ว่ากันว่าในก้อนรวมใหญ่ๆเนี่ยนะครับสี่สิบ ล้านอาแจกตกลงยอมรับแล้วนะครับผมและเขาก็บอกอีกว่าถ้าหากว่าการคุยกับอาแจกเนี่ยตกลงลุล่วงไปได้ไปได้ด้วยดีปุ๊บ ทิมเบอร์ก็พร้อมที่จะเดินทางมาตรวจร่างกายทันทีเลยนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าทิมเบอร์เนี่ยเราเราก็เห็นกันอยู่แล้วนะว่าเขาเป็นคนที่มีความหลากหลายในตัวเองมากขนาดไหนนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพวกเราชาวปืนใหญ่ก็แล้วกันนะครับ ไปกันที่ข่าวต่อไปครับทุกคน โอ้โห นี่ก็เป็นอีกข่าวที่น่าสนใจมากๆนะครับผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะ ว่ากันว่านะครับผมโรมาโน่บอกว่าดอร์ทมุนด์ถอนตัวแล้วนะครับ ถอนตัวจากดีลของเอฟซันอัลวาเรสแล้วนะครับ เออ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเอฟซันอัลวาเรสเนี่ยก็คือมีข่าวกับดอร์ทมุนด์แบบแรงมากนะครับ ว่าจะเข้าไปเป็นตัวแทนของจูดเบลลิงแฮมหรือเปล่าใช่ไหมซึ่งก็มีข่าวอยู่ทีมเดียวเลยนะ แล้วแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะรอดดอร์ทมุนด์แหละ แต่ไปไปมาๆไม่รู้ว่าเกิดอีท่าไหนเกิดขึ้นนะครับเอฟซันอัลวาเรสกับดอร์ทมุนด์ก็ยุติการเจรจากันแล้วนะตอนนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย โอ้โห ผมเชื่อว่าหลายทีมที่อยากได้กองกลางตัวรับไปแทนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบเวสต์แฮมใช่ไหมที่เสียดิแคนไรท์ไปเนี่ยนะครับ น่าจะสนใจเอฟซันอัลวาเรสแน่นอนนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามีความสามารถนะ แล้วก็น่าสนใจในตลาดนี้มากๆนะครับผม โอกาสยังคงเปิดกว้างอยู่นะ กับเอฟซันอัลวาเรสนะครับ แล้วก็ไปกันที่ข่าวต่อไปครับผมทีนี้เดินทางมาที่กาตาร์บ้างทุกคน โอ้โห เรียบร้อยครับ กองหน้าฟันขาวฮะบ๊อบบี้ฟิมิโนฮะโรเบโตเอ่อโรเบโตฟิมิโนนะฮะผมโรมาโน่ก็ here we go เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับผมก็จะย้ายไปร่วมทีมอัลฮิลาลนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมโดยเป็น free agent นะ แล้วก็จะเซ็นสัญญากันยาว สาม ปีนะครับผมโดยก่อนหน้านี้นะครับอัลฮิลาลก็เพิ่งเปิดตัวเอดูอาร์เมนดี้ไปเองเมื่อวานนะครับผมแล้ววันนี้ก็เปิดตัวฟิมิโนต่อนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ต่อเนื่องมากๆของลีกซาอุดิอาระเบียอีกหนึ่งคนนะครับผมกับบ๊อบบี้ฟิมิโนนะครับ แล้วก็ข่าวต่อไปครับทุกคนยังคงอยู่กันที่ซาอุนะครับผมโอ้โหคราวนี้เป็นอัลนาเซอร์ฮะทีมของพี่โดนะครับผม ซี อาร์ เซเว่น นะก็บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเรียบร้อยแล้วฮะกับมาเซโลโบรโซวิชครับทุกคนโอ้โหอันนี้โหดมากคือเมื่อกี้ฟิมิโนคือ free agent แต่โบแต่โบรโซวิชเนี่ยไม่ฟรีนะไม่ฟรีนะแต่ว่าก็เอ่อลีกซาอุอัลนาเซอร์ก็มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะจ่ายอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือได้ตัวไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมกับมาเซโลโบรโซวิชนะครับผมโดยจะเซ็นสัญญากันยาว สาม ปีเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ว่ากันว่าค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับผมก็น่าสนใจมากๆนะโบรโซวิชนี่เอาจริงๆผมว่าเขาเก่งมากนะเก่งมากๆเหมือนกันแต่ก็สุดท้ายก็ไปอยู่ลีกซาอุแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะ แล้วก็ไปกันที่ข่าวต่อไปครับ อันนี้ก็ เปิดตัวสักทีหนึ่งนะครับผมเปิดตัวสักทีจริงๆนะครับผมกับรูเบนลอฟตันชีกนะก็ตามข่าวมาหลายวัน ซึ่งมันก็ชัดเจนแล้วแหละว่าแบบเออย้ายไปมิลานแน่ๆ แต่ว่าเมื่อคืนก็โอเคเพิ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับกับรูเบนลอฟตันชีกนะฮะผมกองกลางคนใหม่ของเขาที่เพิ่งย้ายจากเชลซีไปนะครับก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าน่าจะทำผลงานได้ดีแหละนะเพราะลอฟตันชีกเนี่ยโอเคแหละมันอาจจะมีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีมากกับเชลซีก็จริงแต่ว่าถ้าไปอยู่กับมิลานเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะทำผลงานที่ดีได้ไม่ยากนะครับผมนะ เออแล้วก็ไปกันที่ข่าวต่อไปฮะ อันนี้เป็นข่าวต่อสัญญากันบ้างนะครับผมนี่เลยครับเซมุสโคแมนนะครับผมแบ็คขวากัปตันทีมตัวเก่าของเอเวอร์ตันนะครับผมก็ตัดสินใจนะครับผมต่อสัญญาเพิ่มออกไปอีก หนึ่ง ปีนะครับผมกับกับเออเอเวอร์ตันนะครับจะแล้วก็ด้วยการต่อ หนึ่ง ปีครั้งนี้นะฮะจะทำให้โคแมนเนี่ยนะฮะอยู่รับใช้เอเวอร์ตันเนี่ยยาวนานถึง สิบห้า ปีเลยนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นโคตรตำนานอีกหนึ่งคนของสโมสรแน่นอนนะครับผมแล้วก็การที่ต่อหนึ่งปีแบบนี้คือมันเป็นการแบบต่อเพื่อช่วยสโมสรอ่ะเออนะครับเพราะอย่างที่เราเห็นกันแล้วว่าเอเวอร์ตันเองก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ยังคงมีปัญหาอยู่บ้างในช่วงนี้นะครับผมนะ เออ โอเคครับวันนี้ข่าวสั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ถือว่าเป็นไปตามคอนเซปต์นะข่าวสั้น แปด นาทีจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้มีอัปเดตอะไรที่มันใหญ่โตมากมายในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับผมหลักๆก็อย่างที่เห็นกันจะเป็นในในส่วนของลีกซาอุซะเยอะนะครับลีกยุโรปเนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็อ่ะถ้าเป็นเมื่อคืนถ้าอาจจะมีที่มันน่าสนใจหน่อยก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของโจนลาปอต้าของบาร์เซโลนาที่ออกมาพูดถึงหลากหลายประเด็นแต่ก็ผมก็ยังมองว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้มีสาระสำคัญเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้เอามาเล่าให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับผมนะโอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ถูกใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมหรือถ้าใครพอมีกำลังทรัพย์อยากจะ support ผมอยากจะให้กำลังใจผมก็สามารถกด Super Thanks มาได้นะครับผมฟีเจอร์ Super Thanks นะครับผมก็เริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบ บาทเองก็สามารถเลี้ยงกาแฟผมได้นะครับเออก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเควันนี้ก็เหมือนเดิมครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เจอกันได้ใหม่ในในโอกาสหน้านะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับทุกคน สู้ๆ